สวัสดีค่ะ FC เพื่อไทย ไม่รู้จะพูดยังไงกับหัวหน้าพรรคส้มดีอะค่ะ คุณเท้ง บอกว่าภูมิใจดูดสสเข้าไปในพรรค ยังไม่ขัดกับ MOA ที่ทำกันไว้ เพราะว่าระบบรัฐธรรมนูญทำให้การเมืองเป็นแบบนี้ โอ้ยเหนื่อยใจแท้ เมื่อไหร่คุณจะทันเกม ขอร้อง นะมีการดักทางพรรคเพื่อไทยว่า คุณจะเพิ่งไปยื่นซักฟอกพรรคภูมิใจไทยนะ เพราะตอนนี้เขายังไม่ได้ทำความผิดอะไร ฮะ ถ้าเพื่อไทยไปยื่น แปลว่าเพื่อไทยจะไปล้างแค้นพรรคสีน้ำเงิน เขายังไม่ได้ทำความผิดอะไร เอาส่วนไหนคิดคะ คุณเท้ง คุณคิดได้ยังไง คิดให้ได้นะ ผู้ว่าการรถไฟอะ ตอนเนี้ยลาออกไปแล้วค่ะ คืออะไรยังไง เขากระโดงจะเป็นไปยังไงเท้ง ยังคิดไม่ได้อีกเหรอ โอ้ยดีแล้วที่คุณไม่ได้มาเป็นรัฐบาล ขอให้เป็นฝ่ายค้านตลอดชีวิตค่ะ